ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวสุภาพัฒน์เมืองพินประธานกลุ่มสัมมาชีพทอผ้าบ้านห้องแสงใต้นะคะเดิมนะคะความเป็นมาห้องกลุ่มก็คือนะคะตั้งแต่นะคะสมัยปู่ย่าตายายนะคะเพิ่นก็ได้ทอผ้าใส่นะคะในงานประเพณีบุญต่างๆห้องชุมชนห้องแสงหมู่เฮาก็เลยได้สืบทอดกันมาเรื่อยๆแล้วพอดีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบทางพัฒนาชุมชนเห็นความเข้มแข็งของชาวบ้านที่ได้ทอผ้าขึ้นมาใส่ในชุมชนก็เลยได้มาสนับสนุนจัดเพื่อตั้งเป็นกลุ่มโดยตอนนั้นนะคะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบพัฒนาชุมชนได้เฮามาซอยเลอจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์นะคะในงบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ต่อมาก็ได้ ลงทะเบียนโอท็อปสินค้าโอท็อปต่างๆนะคะสำหรับกลุ่มทอผ้าก็ได้ผลิตทอมาเรื่อยๆนะคะก็เป็นการแปรรูปเป็นการทอผ้าทอผ้าแพรตะมองแล้วก็มัดมีซึ่งปู่ย่าตายายก็ถ่ายทอดออกมาเฮ้อชุมชนซึ่งการมัดมีก็เป็นมัดมีลายตามธรรมชาติของชุมชนนะคะแต่ก่อนก็มัดมีเห็นต้นไม้เห็นดอกไม้เห็นกอไผ่เพื่อก็เอามามัดเป็นลายมีนะคะแต่ก่อนก็ยังมีทันได้ความรู้ปั้นเหลือนะคะแล้วก็มัดเป็นลายออกมาแล้วก็ทอผ้าก็เป็นทอผ้าตามองที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมดั้งเดิมก็คือตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะก็เลยได้มานะคะรับการสนับสนุนต่อมาเรื่อยๆนะคะสำหรับกลุ่มทอผ้าค่ะค่ะสำหรับด้านการบริหารจัดการกลุ่มก็คือกลุ่มตั้งอยู่บ้านเลขที่สามร้อยสิบสี่หมู่สิบเอ็ดบ้านห้องแสงตำบลห้องแสงอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรได้สมาชิกทั้งหมดห้าสิบคนกรรมการสิบคนก็สิได้การจัดกฎระเบียบห้องกลุ่มจัดตั้งขึ้นมานะคะก็ตั้งอยู่ศูนย์เรียนรู้นะคะสำหรับระเบียบกลุ่มและที่นี่การบริหารอีกอย่างหนึ่งก็คือการได้วัสดุอุปกรณ์มานี่ก็คือสิได้กระจายไปเฮ้อกับสมาชิกทอตามครัวเรือนนะคะเนื่องจากการทออยู่ในกลุ่มรวมกลุ่มมันยากต่อการผลิตก็เลยเอาไปทออยู่นะคะอยู่เหินเพื่อง่ายต่อการทอห้องสมาชิกการบริหารปันผลนะคะก็คือสมาชิกผู้ที่ทอก็สิได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ทอผู้ที่ผลิตกรรมการในสิได้แค่ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนึ่งร้อยบาทนะคะก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือยี่สิบบาท แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบบาทนะคะฉะนั้นเพื่อเฮ้อสมาชิกนะคะได้กำลังเจอในการผลิตก็เลยต้องบริหารจัดการแบบนี้ ผู้ที่นะคะเป็นกรรมการก็คือสิแบ่งกันหน้าที่การบริหารอีกอย่างหนึ่งก็คือจัดฝ่ายผลิตฝ่ายหายฝ่ายถอ ภาย อ้อบริหารจัดการไปนำความรู้เข้ามาสู่กลุ่ม ก็แบ่งเป็นโซนเป็นโซนไปนะคะสำหรับการบริหารจัดการกลุ่มสำหรับการรวมทุน สมาชิกทุกท่านทุกคนก็สินำทุนมารวมกัน เพื่อเป็นทุนนะคะในกลุ่มที่นี่ ก็ได้งบสนับสนุนมาจากสำนักงานเกษตร หนึ่งแสนบาท มูลนิธิต่อต้านการทุจริต หนึ่งแสนบาท แล้วก็สำหรับหน่วยงานพัฒนาชุมชนก็เข้ามาซอยเรื่อยๆ มีว่าสิเป็นความรู้หรืออุปกรณ์ต่างๆ ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มก็คือนะคะ ได้พระแพตะมอง ได้กระเป๋า ได้ชุดสำเร็จรูป ได้หมวก ได้พวงกุญแจ แล้วก็ได้มาลัยกรนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้าหมู่เฮาซึ่งความต้องการก็คือชุดสำเร็จรูปที่หน่วยงานต่างๆ สร้างเข้ามาเอ็ดเป็นรูปแบบทีมงานค่ะ
กลุ่มได้กู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน สองแสน บาท หลังจากที่ได้รับอนุมัติงบประมาณแล้ว ก็ได้มาบริหารจัดการตามแผน นำเงินไปซื้อวัสดุอุปกรณ์สำหรับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ทำให้กลุ่มมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น มีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามาหลาย แล้วก็สั่งตัด ทำให้กลุ่มมีรายได้ มีกำไร เพื่อจัดสรรให้กับสมาชิก มีเงินส่งคืนตามกำหนดสัญญา ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มบ้านห้องแสงใต้ หลังจากที่กู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาแล้วนะคะ ทำให้สมาชิกกลุ่มได้งานทำอย่างต่อเนื่อง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้การออมเงิน เช่น กองทุนวันละบาท กองทุนเงินล้าน สมาชิกกลุ่มเข้าถึงสวัสดิการของชุมชน เช่น เงินสมาคมฌาปนกิจศพของหมู่สิบเอ็ด แล้วก็วันปีใหม่ วันสงกรานต์ได้ออกไปเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส เอาของขวัญไปฝาก แล้วก็ทำให้อันครอบครัวสมาชิกของกลุ่มได้อยู่ร่วมกัน พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวไม่ต้องออกไปทำงานที่อื่น แล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความสุข ได้ความอบอุ่น เอ็ดให้สมาชิกกลุ่มผ่านเกณฑ์จบททุกตัวชี้วัดค่ะ
ค่ะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเฮานะคะ ก็สิได้หน่วยงานต่างๆมาส่งเสริม แล้วก็เพิ่นก็สิมาสอนอย่างเช่นกศน.จะมาพาทำแปรรูปเป็นกระเป๋าค่ะ แล้วก็วิทยาลัยชุมชนยโสธรจะมาส่งเสริมสอนให้เฮา เป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าที่มีคุณภาพขึ้น ให้ทันสมัยขึ้นค่ะ แล้วก็ของพัฒนาชุมชนสิเฮามาสอนเรื่องการ ย้อมผ้าสีธรรมชาติ เปลือกไม้ เปลือกอะหลาง เปลือกนนทรีต่างๆค่ะที่เป็นสีธรรมชาติที่ มีทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ สำหรับอุตสาหกรรมนะคะ ก็จะมาสอนมัดลายมีค่ะ เอ็ดลายมีต่างๆ ลายยศสุนทร ลายเพลอนี่เฮาก็จังสิมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้า เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดยโสธรค่ะ หลังจากที่เราได้อบรมจากหน่วยงานต่างๆ มาอบรมนะคะ สินค้าของเราก็จะได้คุณภาพขึ้น แล้วก็ผ่านมาตรฐานมพชค่ะ แล้วก็เราก็สิได้ไปส่งประกวดได้รับซองสินค้า ก็คือแพรตะม่องได้ห้าดาว กับผ้ามัดหมี่ได้ห้าดาวค่ะ สำหรับช่องทางการขายนะคะ ทางกลุ่มเขาก็สิได้ร้านประจำอยู่แล้ว คืออยู่ในหมู่สิบเอ็ดบ้านห้องแสงนี่แหละค่ะ เปิดทำการกะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงเช้าฮอดสิบเจ็ดนาฬิกาฮอดห้าโมงค่ะ แล้วก็ช่องทางการขายทาง Facebook ก็สิได้ Facebook มันมีผู้ไทย และก็ของกลุ่มทอผ้าสัมมาชีพห้องแสงใต้หมู่สิบเอ็ดค่ะสองช่องทาง แล้วก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ มาซอยอุดหนุนเด้อค่ะ
ด้านการพัฒนาสมาชิกของกลุ่ม กลุ่มก็ได้จดทะเบียนเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเลิงนกทา สมาชิกกลุ่มได้เข้าร่วมการฝึกอบรมโครงการต่างๆของหน่วยงานราชการ เช่น พัฒนาชุมชน กศน.อุตสาหกรรม สำนักงานเกษตรอำเภอ และก็สมาชิกได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอื่นๆ และได้เป็นศูนย์เรียนรู้กลุ่มสมาชีพทอผ้าบ้านห้องแสง กลุ่มได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้นะคะ โดยการเป็นเรื่องในการพอประมาณ แล้วก็กลุ่มได้ให้สมาชิกได้งานทำ สมาชิกกลุ่มได้ส่วนร่วมในการเอ็ดกิจกรรมในชุมชนต่างๆ มีว่าการนำไปผ้าวางจำหน่าย และการนำผ้าไปตกแต่งงานในงานประเพณีกิจกรรมต่างๆ ห้องชุมชนค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานราชการที่เฮามาซอยเลอกลุ่ม ก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเลิงนกทา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดยโสธร สำนักงานเกษตรอำเภอเลิงนกทา มูลนิธิต่อต้านการทุจริต กศน วิทยาลัยชุมชนจังหวัดยโสธร อุตสาหกรรมจังหวัดยโสธร เทศบาลตำบลห้องแสง แล้วก็ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สนับสนุนเงินทุนเฮามาซอยเลอเฮอกลุ่มได้มีเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนะคะที่มาหมุนเวียนเฮอกลุ่มได้นำไปใช้ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ